โกนิจิวะสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่อง Future Dream Family ของพวกเรากันอีกแล้วนะ วันนี้พี่แอนจะมาให้คำแนะนำเตรียมตัวการที่จะไปฉีดวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 กันนะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะต้องไปฉีดวัคซีนพรุ่งนี้แล้วด้วย เข็มที่2แล้วด้วยนะ เพราะฉะนั้น พี่ขอบอกก่อนว่า ถ้าเกิดพี่พูดอะไรผิดหรือให้ข้อมูลผิดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ว่าพี่ก็อยากจะให้ความรู้กับน้องๆ เพื่อนๆ เนาะ อย่างแรกเราต้องมาเข้าใจก่อนว่าวัคซีนคืออะไร วัคซีนคือสารชนิดหนึ่งที่เข้าไปสู่ร่างกายเรา เพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน ต้านกับโรคนั้นๆ วัคซีนเกิดมาจาก เชื้อโรค เชื้อโรคแบ่งได้2แบบคือ2ชนิด 1 เชื้อโรคที่ตายแล้ว 2 เชื้อโรคที่มีความอ่อนแอ เชื้อโรคที่มีความอ่อนแอ เราจะต้องทำให้มันสลบก่อน เพื่อลดพิษอาการรุนแรงต่อผลต่อร่างกายของเรานะ แล้วพอเราฉีดวัคซีนเข้าไปในร่างกายปุ๊บ ร่างกายเราก็จะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา กลมกลืนกับตัววัคซีนนั้นเพื่อต้านกับโรคนั้นๆ นี่คือความหมายของวัคซีน 2 หรือเปล่านะ2หรือ3ประมาณนี้แหละ คือจะให้คำแนะนำก็คือก่อนที่เราจะไปฉีดวัคซีนนั้นเราจะต้องเตรียมตัวยังไง 1 พักผ่อนให้เพียงพอ นอนหลับให้สบายให้สนิทนอนตั้งแต่3ทุ่มก็ได้4ทุ่มก็ได้ ตื่นสักประมาณ7โมงประมาณนี้ ก็คือนอนให้ประมาณสักครบ8ชั่วโมงเนาะ2คือกินข้าวตามปกติ กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงมื้อเย็นตามปกติ เพราะว่าพี่ก็ไม่แน่ใจว่าน้องๆจะไปฉีดเวลาไหนกัน 3 น้องๆต้องกินน้ำแต่ไม่ต้องกินน้ำแบบกินน้ำเป็นลิตรๆเลยนะ กินน้ำตามปกติ แต่ก็ห้ามขาดน้ำเด็ดขาด 4 สำหรับคนที่อยากจะออกกำลังกายสามารถออกกำลังกายได้นะ แต่จะออกกำลังกายแบบยกเวทอะไรหนักๆมากไม่ได้ เพราะไม่งั้นเนี่ยร่างกายมันจะอ่อนเพลียเนาะ ก็ให้เป็นวิ่งจ็อกกิ้งนิดๆหน่อยๆก็พอแล้ว ประมาณนี้ ส่วนข้อควรระวังสำหรับคนที่จะไปฉีดวัคซีนเนาะ ก็คือผู้หญิงสตรีมีครรภ์ คนที่มีโรคประจำตัว อย่างเช่นโรคหัวใจเนาะ ก่อนจะไปฉีดวัคซีนแนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์ก่อน เพราะว่า เราจะได้รู้ว่าวัคซีนตัวนั้นเข้ากับตัวเราได้ไหม ทางแพทย์เขาก็จะแนะนำให้ว่าสามารถฉีดได้หรือเปล่าณเวลานั้นนะ ก็มีประมาณนี้ แต่ว่าพี่จะให้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆอย่างนึง อย่างน้อยเราก็น่าควรจะรู้ว่าวัคซีนที่เราได้ไปฉีดเนี่ยคือวัคซีนของใครและเป็นของที่ไหน ส่วนพี่อ่ะ จะเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกาเกิดมาจากการร่วมมือของ3องค์กรก็คือ องค์กรบริษัทของสวีเดนก็คือแอสตราอังกฤษก็คือเซเนกาแล้วก็มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดของอังกฤษเนาะ3องค์กรนี้เขาร่วมมือกันเพื่อผลิตวัคซีนแอสตราเซเนกาขึ้นมา ชื่อก็เลยตามชื่อนี้เลย เพราะว่า ชื่อของ ตัวบริษัทของสวีเดนก็คือแอสตรา AB ส่วน อังกฤษก็คือเซเนกาก็เลยเป็นแอสตราเซเนกาประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะต้องไปฉีดวัคซีนแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยพี่จะเก็บบรรยากาศในการที่ไปฉีดวัคซีน ให้ดูนะ ก็ตามนี้ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันนะจ๊ะ ไฮสวัสดีจ้าสวัสดีครั้งเนาะวันนี้พี่มาฉีดวัคซีนนะ มาตอนนี้พี่อยู่ที่ เทศบาลบ้านสวนนะก็มาฉีดวัคซีนเนาะเป็นของรัฐนะ ก็ก่อนที่จะมาฉีดวัคซีนก็พี่แนะนำเตรียมเจลแอลกอฮอล์มาหนึ่ง เพื่อหลีกเลี่ยง เพื่อล้างเชื้อเนาะหลีกเลี่ยง การสัมผัสใดๆทั้งสิ้นด้วยนะเอาก็เตรียมดินสอหรือปากกามาก็ได้เผื่อเราต้องเขียนประวัติของเรา แล้วก็ตอนนี้ก็พยายามเว้นระยะห่างกับคนอื่นด้วย เป็นการดีที่สุดเนาะเพื่อป้องกันตัวเนาะ แล้วพี่จะ ต้องนั่งรอก่อนเพื่อจะไปฉีดวัคซีนเนาะงั้นเดี๋ยวจะตัดภาพไปตอนที่พี่ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันนะทุกคน
นะคะ
ตอนนี้พี่ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะ
ตอนนี้นะคะมีคำแนะนำออกมาว่า ให้ท่านงดก่อนฉีดอย่างน้อย 1 เดือน
แล้วก็พอฉีดเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะให้มาแบบใบแบบนี้มาเนาะ
1-2 เดือน
ก็ตามนี้นะ
นะคะ
ใบสีเขียว
หลังฉีดก็เหมือนกัน
ก็นี่คือสิ่งที่พี่ที่ไปฉีดเนาะ
เนื่องจากว่างานวิจัยในต่างประเทศ
อยู่ที่แขน
เขาวิจัยแล้วว่าผู้ที่สูบบุหรี่
นี่ ฉีดแล้วพี่ฉีดข้างซ้าย
เมื่อฉีดวัคซีนโควิดไป
พี่ฉีดวัคซีนตัวแอสตราเซเนกานะ
การสร้างภูมิคุ้มกันจะต่ำกว่าคนไม่สูบถึง 40%
แล้วตอนนี้ก็ฟังคุณหมอ
ถ้าเลิกได้ก็เลิกนะคะ
พูดว่าการฉีดวัคซีนต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
หรือว่าท่านใดอยากเลิกขอคำแนะนำ
พี่ก็ฟังอยู่ หลังจากที่ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเนาะ
โทร 1600 ได้เลยนะคะ
พี่อาจจะถ่ายอะไรมากไม่ได้ก็ มาที่นี่เนาะ ก็จะถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะแล้วก็ ตอนนี้พี่เช็คอาการของพี่อยู่ 3-4 นาที
ส่วนเรื่องการดื่มน้ำนะคะ
เดี๋ยวถ้าเกิดมีผลข้างเคียงอะไรเดี๋ยวพี่จะมาถ่ายให้ดูนะ
การดื่มน้ำบางท่านเข้าใจว่า
โอเคนะจ๊ะเจอกันนะทุกคน
ต้องดื่ม วันที่ฉีดวัคซีนแล้วเยอะๆนะคะ แต่จริงๆ
ไฮจ้าตอนนี้พี่ก็กลับมาบ้านแล้วเนาะได้พักผ่อนนอนต่อเพราะว่าพี่ฉีดไปตอนบ่าย 3เนาะตอนนี้ก็ 4 ทุ่มแล้วก็เวลา8 ชั่วโมงพอดีระหว่างนี้พี่ก็กินยาพาราไป1 เม็ดเพราะว่ามีอาการผลข้างเคียงคือปวดหัวกับปวดแขนตอนนี้ก็ยังปวดอยู่ยังรู้สึกปวดช้าๆมากแต่ตอนที่ฉีดวัคซีนอ่ะมันรู้สึกเย็นๆไป หมดเลยทั้งแขนและขารู้สึกแบบ เหมือนมีอะไรฉีดเข้าไปในตัวแล้วแบบมันเย็นซ่านไปทั้งตัว แต่ก็ตอนนี้ก็อยู่ในอาการที่ค่อนข้างจะดีไม่มีผลข้างเคียงอะไรมากก็มีแค่ปวดหัวแล้วก็ปวดแขนตรงบริเวณที่พี่ฉีดตัววัคซีนเนาะก็ประมาณนี้แหละอัปเดตอาการล่าสุดผ่านไป8ชั่วโมง แล้วก็ควรจะกินน้ำเยอะๆด้วยนะ พี่จะ บอก ส่วนหนึ่งคือตอน ช่วงที่พี่ไปฉีดคือหลังจากฉีดเสร็จช่วงที่พัก30นาทีอันนี้เป็นคำเตือนเนาะก็เหมือนว่ามี ผู้ชายคนหนึ่งเขาฉีดตัววัคซีนเนาะแต่พี่ไม่แน่ใจว่าฉีดตัวไหนแล้วเขาเกิดอาการผลข้างเคียงเขาล้มลงไปเลย ซึ่งเขาเกิดจาก เขานอนพักผ่อนไม่เพียงพอและเขาก็ไม่ได้กินข้าวมาด้วยเพราะฉะนั้นก่อนจะไปฉีดวัคซีนก็อยากให้พวกน้องๆหนูๆหรือคุณพี่ทั้งหลายกินข้าวก่อนนะก่อนไปฉีดวัคซีนแล้วก็ดื่มน้ำแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยเพราะไม่งั้นอาจจะมีผลข้างเคียงเหมือน ผู้ชายคนนั้นก็เป็นได้เนาะแต่ตัวพี่ตัวเองนั้นก็พักผ่อนเต็มที่แล้วและก็กินน้ำกินข้าวเรียบร้อยแล้ว ทำเสร็จทุกอย่างเนาะก่อนที่จะไปฉีด ตัววัคซีนแล้วหลังจากฉีดมาก็ผลข้างเคียงตอนนี้ก็มีแค่ปวดหัวมึนหัวแล้วก็เจ็บบริเวณช่วงที่ฉีดตัววัคซีนเนาะก็แค่ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมาก ก็สำหรับท่านใดที่จะไปฉีดวัคซีนก็เตรียมตัวให้ดีถ้าได้ดูคลิปนี้ก็ โปรดขออภัยในบางเรื่องสมมุติเผื่ออาจจะพูดถูกบ้างผิดบ้างในบางครั้งหรืออาจจะถ่ายติดใครบ้างก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะทุกคนนะฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยนะ Future Dream Family นะ กดติดตามเราด้วยนะจ๊ะฝาก Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกับพวกพี่ๆได้นะเพราะว่าเดี๋ยวพวกพี่ๆเขาก็จะมาคุยกับพวกหนูถ้าสงสัยอะไรหรืออยากให้พวกพี่ทำอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะโอเคนะจ๊ะงั้นลาไปก่อนนะ Say hi goodbye.